เมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูปลาดุกผัดขึ้นฉ่ายนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะนำเนื้อปลาดุก มาเคล้ากับเกลือนะครับหลังจากนั้นก็นำไปทอดให้กรอบเนาะ น้ำมันสำหรับทอดนะครับ เกลือนะครับ เคล้าพอสมควรระวังจะเค็มเกินไปเนาะ พอน้ำมันร้อนก็นำปลาดุกลงทอดนะครับ ปกตินี่ก็จะใช้เนื้อปลาช่อนหรือปลากระพงเนาะ นำมาผัดขึ้นฉ่าย แต่วันนี้ผมอยากทานเป็นเนื้อปลาดุกนะครับก็เลยใช้ปลาดุกแทน สำหรับน้ำซอสที่ใช้ในการทำปลาดุกผัดขึ้นฉ่ายนะครับก็จะมีเต้าเจี้ยวเนาะ ผมก็จะเลือกเอาแต่เม็ดเขานะครับเราจะไม่ค่อยใส่น้ำเยอะเนาะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ เวลาปรุงเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าเต้าเจี้ยวเขามีความเค็มอยู่แล้วเนาะซอสหอยนางรม ก็จะมีน้ำตาลนะครับ พริกไทยป่นเล็กน้อย เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็น้ำต้มนะครับ ใช้เป็นน้ำร้อนก็ได้หรือน้ำอุ่นก็ได้นะครับ ละลายให้เข้ากันเนาะ ชิมรสชาติคร่าวๆดูนะครับ เพียงแค่นี้ก็ได้น้ำซอสสำหรับนำไป ทำเมนูผัดขึ้นฉ่ายแล้วครับ โอเค ตอนนี้เนื้อปลาดุกเราก็กรอบแล้วครับ กลับอีกสักรอบ เพื่อให้ปลาดุกเรา กรอบเต็มที่เนาะ โอเค ตักขึ้นมาพักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะแยกเนื้อปลาดุกออกมาเป็นชิ้นนะครับ กระเทียมนะครับ ผมจะใช้วิธีบุบๆเอาก็พอ ให้เราลดเป็นไฟกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้กระเทียมเราเหลืองก่อนเนาะ พอกระเทียมเหลืองหอมดีแล้วนะครับผมจะตามด้วย ขิงอ่อนซอยนะครับ ขิงอ่อนเนี่ย เวลาโดนน้ำมันเขาจะเพิ่มความหอมนะครับ ผัดให้โดนน้ำมันสักครู่นะครับ ใส่ขิงลงไปแล้วเราก็เร่งเป็น ไฟแรงนะครับ ตอนนี้ขิงส่งกลิ่นหอมฉุยแล้วนะครับให้เราตามด้วยน้ำซอส ผัดสักครู่แล้วก็ชิมรสชาตินะครับขาดอะไรก็ให้เติมเลยเนาะ อร่อยแล้วครับใส่พริกแดงจินดาหั่นเฉียงตามเพิ่มสีสันนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาดุกที่เรา ได้ทอดไว้เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ปิดท้ายด้วยขึ้นฉ่าย ผัดให้ขึ้นฉ่ายสลด เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ปลาดุกทอดกรอบผัดขึ้นฉ่ายหรือปลาดุกผัดขึ้นฉ่ายฝีมือครัวเที่ยวตามใจเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูปลาดุกผัดขึ้นฉ่ายฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆมื้อเช้าๆแบบนี้ ได้ทั้งคุณประโยชน์แล้วก็ได้ทั้งความอร่อยด้วยนะครับ โอเคคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ